ห้าสิบท่านนะคะจะได้ถ่ายภาพร่วมกัน ขออนุญาตนะคะช็อตแรกกันก่อนเลยนะคะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารทั้ง ห้า ท่านนะคะ ถ่ายภาพด้านบนเวทีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญผู้บริหารเลยค่ะ นี่ น่ารักมากๆเลย ยังเหลือนะคะสำหรับการถ่ายภาพนะคะอีกหนึ่งช็อตของเรานะคะกับผู้บริหารนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารจากเฮริออนนะคะถ่ายภาพด้านบนเวทีเลยค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากเฮริออนนะคะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ มีมินิคอนเสิร์ตอีกด้วย
ใช่มีคอนเสิร์ตอีกแล้ว
โอ้มินิคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมทุกคนใช่ไหมอ่า
ทุกคน เนื้อพร้อมเนี่ยครับ เนื้อพร้อมไหม
พร้อมแล้วถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณเตไปพักแป๊บหนึ่ง
อ้าวโอเค
นะคะเออไปพักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะด้านนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมามินิคอน
โอเคครับ ได้ครับ อาจจะดูเกินไป อารมณ์ที่ฉันคิดเป็นอย่างนั้น เธอให้ฉันรู้ว่าผิดหากเธอไม่ใจฉันสักนิดได้ไหม เธอนั้นคงเข้าใจผิดว่าเธอนั้นธรรมดา แต่รู้ไหมว่าคนหนึ่งเขาไม่คิดแบบนั้น เธอเหมือนคนพิเศษ คนนั้นที่พิเศษของฉัน โอ้ ถ้าเธอได้ยินเสียงหัวใจเสียงข้างในใจฉันเธอจะรู้ไหมที่ต้องฟังคำว่ารักซ้ำๆพูดให้เธอนั้นทนฟังหน่อยแต่ใจฉันพูดรักบ่อยๆนั่นคือความจริงที่เกิดจากล้นใจ จากใครที่รักเธอ Oh, magic, magic เธอรู้ไหมทุกครั้งที่เธอยิ้ม มีบางคนนั้นยิ้มไปกับเธอ ใครสักคนที่หันมาดู เจอคนที่คอยอยู่ข้างเธอเป็นฉันอย่างไร เธอนั้นคงเข้าใจผิดว่าเธอนั้นธรรมดา แต่รู้ไหมว่าคนหนึ่งคงไม่คิดแบบนั้นเธอนั้นผู้วิเศษ คนนั้นที่พิเศษของฉัน โอ้ ถ้าเธอได้ยินเสียงหัวใจเสียงข้างในใจฉันเธอจะเบื่อไหมที่ต้องฟังคำว่ารักซ้ำๆบอกให้เธอทนฟังหน่อยที่เธอจะพูดรักบ่อยๆมันคือความจริงที่เก็บจนล้นใจ จากใครที่รักเธอ Magic, magic. มันคือความจริงที่เก็บจนล้นใจ จากใครที่รักเธอ ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดมาพบเธอ อีกครั้ง จะมีโอกาสถึง ไหม หากวันหนึ่งฉันหลับ ไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตาย อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ ว่าฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ฉันรักเธอ ใครจะพาเขานอนยามเธออ่อนล้า ใคร หากวันหนึ่งฉันหลับ ไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนได้ ฉันตายอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เมื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ฉันรักเธอ มาทุกคน One, two ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เมื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ฉันรักเธอ ให้เข้าใจ เมื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ฉันรักเธอ ขอบคุณนะครับทุกคน ฉันรักเธอ
ขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งให้คุณเตตะวันค่ะ